มุกนี้คุ้นๆ <laughs> ดีครับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้เราอยู่กับเกม Lights Out ตัวเกมก็จะเล่าถึงตัวเราที่เพิ่งกลับมาถึงบ้าน แล้วกำลังจะพักผ่อน แล้วอยู่ดีๆไฟในบ้านก็ดับ แล้วมันก็มีบางสิ่งบางอย่างปรากฏขึ้นในความมืดนั้น แต่พอเราเปิดไฟไอ้สิ่งนั้นมันก็หายไปซะงั้น ตัวเกมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ Lights Out ที่ฉายในปี สองพันสิบสาม ซึ่งผมก็ไม่เคยดูก็เลยไม่รู้อะนะว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงอะงั้นก็เข้าเกมมาดีกว่าครับ โอเค โอ้ย อันนี้บ้านของเราเนาะ เป็นวันที่พายุหิมะตกหนักเลยครับ ตึ๊ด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  อ้าว เดี๋ยวมันเข้าบ้านไงเนี่ย อันนี้บ้านเราจริงๆเหรอ หรือต้องเข้าทางนี้เหรอ What? เอ๊ะ อ่าอันนี้รถเรา หรือผมควรสำรวจก่อน มันก็จอดตรงนี้ก็น่าจะบ้านเราปะ ไปไม่ได้แล้ว ถนนข้ามได้ไหมก็ข้ามได้ โอเค สุดแค่นี้ What? แล้วนายไม่ให้ฉันเข้าบ้านเหรอเพื่อน อ่ากุญแจ ตามหลักละ โอเค เข้ามาในบ้านแล้ว ฉันรู้สึกหิวจังเลย อ่างั้นเราต้องไปหาอะไรกิน แต่อย่างแรกเลยเราต้องเปิดไฟก่อน ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนั่งเล่นนะ โอ้ การเปิดประตู มีแอนิเมชันด้วยฮะ นี่เป็นโรงรถ ไอ้รถคันเมื่อกี้ปะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน รู้ว่าเป็นสีขาวเหมือนกัน แต่มันดูไม่เก่าเหมือนในนั้น โอ้ อือหือ เพื่อน มึงเลือกรูปใส่ในบ้านได้ ได้ห่วยแตกมาก โอ้โห ใครโลกกลัวรูปิดตาเลยครับทุกคน อันนี้ห้องอะไรอ่ะ เปิดไม่ได้ ข้างบนเป็นบันไดขึ้นไป โอเค ขึ้นไปไม่ได้ครับ อ่าฮะ นี่ไงห้องครัว สวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้ มีอะไรกินบ้างเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เครื่องซักผ้าเหรอ เฮ้ย ใช่เหรอ ตรงนั้นเป็นเตาอบ เครื่องซักผ้าอยู่ตรงห้องครัวเนี่ยนะ เอ้ย เป็นการจัด layout บ้านที่แปลกดีฮะ โอ้โห มีพิซซ่าชิ้นหนึ่งแม่งแบบไม่ได้ใส่จานด้วยอะ กินก็กิน วางไว้บนจานอีก วางไว้ตรงนั้น <laughs> เอาวางไว้แบบนั้นไม่จำเป็นต้องใช้จานแล้วล่ะเพื่อน และอันนี้ผมกินไปแล้วหรือยังอะ มันต้องนั่งกินไหม หรือว่ายังไง โอ้ jump scare เล็กๆน้อยๆระบบบ้านแบบไหนเนี่ย เปิดทีวีแล้วไฟตรงนี้ดับเลย สวิตช์ไฟอ่ะ มันไม่มีให้สวิตช์ไฟแถวเนี้ย ปิดดีกว่านะทุกคนเนาะ แล้วไงต่อผมต้องทำอะไรต่อ เอ้ยโอ้โห ประตูตู้เย็นนี่มัน ปิดเร็วจริงๆเลย โอ้อ๋อต้องเอาพิซซ่ามาใส่ในไมโครเวฟก่อน โอ้โหไม่บอกเราแล้ว ผมก็ไล่กดมั่วๆเลย ต้องไปใส่ในจานเนี่ยเลย มันมืดอีกอะผมต้องเปิดทีวีละ อ่าทีวีทีวีอ่ะนี่ไง ผมเปิดมันก็ได้วะอย่างไรก็มีแสง อ่ะนี่ไงสวิตช์ไฟ ไม่ต้องเปิดละทางโง่เว้ย กินเลย หวานเจี๊ยบ แล้วไงต่อ ผมว่ากินพิซซ่าไปแล้วมันน่าจะมีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นแน่เลย นั่นมันเสียงอะไรเนะ นั่นมันอะไร อะไรไหนอะเพื่อน ยังไม่รู้เลยเสียงมาจากทางไหนอะ ลงรถเหรอ ไม่รู้ครับ ฮะ มีคนเสียงปิด โอเคโอ้โห โอ้ my god กูปิดไฟท้าทายเลยปิดไฟอยู่ตรงนั้น โอ้โห โอ้โหมันเล่นอย่างนี้ อุ้ยใครจะไปกลัวเกมเหลี่ยมๆแบบนี้กัน เข้ามาเลย อ้าวประตูนี้เปิดได้เหรอ เป็นห้องนอนของเราครับ นอนเลยปะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าผมไปไม่ได้เหรอมันไม่ให้เรานอน เป็นกำแพงล่องหนครับ แล้วมันให้เรามาที่นี่ทำไม เอ้า what เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไปไม่ได้ อ่าฮ่า มุกนี้คุ้นๆ <laughs> กูว่าละ อย่างชอบเลยมุกนี้ แต่ไม่อยากนอนโดยไม่ปิดไฟ อ๋อต้องปิดไฟครับ เรานอนไม่ได้เราแบบเปิดไฟทิ้งไว้ โอเคเอ้ยเดี๋ยวเราปิดแค่ตรงนี้ได้ไหมตรงนั้นเปิดอยู่ อ่าโอเคได้อยู่ โอ้โหมุมหวานเจี๊ยบ เอ๊ะแล้วก็จบเป็นเกมผีสั้นๆจริงๆแฮะ มาต่อกับเกมที่สอง Behind You ตัวเกมก็จะเล่าถึงตัวเราที่กำลังเดินกลับบ้านในวันที่หิมะตกหนัก และรู้สึกว่ามีใครบางคนตามเรามาอยู่ เหมือนผมจะเคยเล่นเกม Garbage Take Out Day ของผู้สร้างคนนี้ไปแล้วฮะ ใครสนใจก็ไปหาดูได้นะทุกคน ผมเล่นไปแล้วล่ะ งั้นก็เข้าเกม โอ้ yeah กด W ค้างไว้เพื่อไปข้างหน้า กดชิปเพื่อหันกลับหลัง โอเคเลยเพื่อน วิ่งไม่ได้ เออ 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 เวียนหัวดิ เล่นอะไรเนี่ย เอาล่ะ แล้วตอนนี้เราต้องเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆฮะ มีม้านั่งแล้วก็ คนที่ดูน่าสงสัยมากที่สุด ไอตัวร้ายในโคนันหรือเปล่าเนี่ย ดำปีเลย อุ๊ยหันหันซ้ายไม่ได้ด้วย โอเค มันคงไม่ทำอะไรเราหรอกใช่ไหม เราแค่เดินผ่านกลับบ้านเองอะเนาะ อืม จะกลับบ้านด้วยกันเหรอพี่ชาย <laughs> อย่าเด้อ อย่ามาเฮ็ดกันเด้อ เฮ้ย มันคงไม่ตามหรอกผมว่า <laughs> มันระแวงอ่ะทุกคน เฮ้ย เสียงอะไร <laughs> หลอน เอาแล้วไง เฮ้ย มันไม่น่ามาหรอ แต่บรรยากาศมันน่าโดนมากเลยนะ ผมว่าเดินไปเรื่อยๆดีกว่า เฮ้ย เหมือนผมได้ยินเสียงฝีเท้า ใส่หูฟังด้วยนะทุกคน เพื่อประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้น โอเค ผมจะไม่หันกลับไปมองบ่อยๆแล้ว มันกลัวด้วยวะ เฮ้ย เสียงมันเหมือนอยู่ใกล้อ่ะ มึงวิ่งหน่อยได้ไหมเพื่อน หมายถึงตัวเราอ่ะ มึงวิ่งหน่อยได้ไหม ไม่หนาวเหรอ โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอ้ มันตามมา ไป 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 โอเค แต่เมื่อกี้มันใกล้มาก ถ้าผมหันไปช้าอีกนิดนึงแล้วก็ หันไปบ่อยเลยเอาจนคอหักนี่แหละ คิวกินคอนู่นแหละ ไม่มาใช่ไหม มันคงไม่เล่นตลกมาโผล่ข้างหน้าผมหรอกใช่ปะเฮ้ย เฮ้ย หันทันเว้ย เริ่มไม่เลยมายัง มาแล้วบอก แหมไม่ได้แดกหรอก ฉันฝึกฝนมาแล้ว จากการตายครั้งที่แล้วก็รอบเดียวเองอะนะ เดี๋ยวเมื่อไหร่เราจะถึงเนี่ย ระยะทางมันกี่เมตร บอกกันด้วย เอ้ย เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอเค ไปชู ใส่หัวกลับไปซะ แล้วตัวเรามันไม่สู้หน่อยเหรอมึงวิ่งไล่กลับก็ได้น่ะเฮ้ยเดี๋ยวนั้นมันอะไรอ่ะ อูอีอา แมวอูอีอา หวัดดีแมวอ้วน หนูลูก กลับบ้านกับพ่อไหม มาอยู่กับพ่อเถอะ เราเรายุ่งกับแมวไม่ได้ โอ้ยเมื่อไหร่มันจะถึงอ่ะเฮ้ย ข้างหน้าเป็นประตูครับทุกคน อีกนิดนึง ผมพยายามหันดูบ่อยๆกันไม่อยากตายเดินไกล โอเคน่าจะรอด สวย เฮ้ยทำไมเสียงเดินเรายังค้างอยู่กับที่อ่ะ เจ้าแมวอุกอีอาแล้วก็มาสู่ตอนจบของเกม อ๋อ <laughs> ตดแล้วก็หายไปเลยเออ โอเคก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันละถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะมีตรงไหนอยากบอกอยากแชร์หรือมีเกมมาแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ